สบายดีพี่น้องสบายดี FC พี่ป้าน้าอาที่ฮักแพงสู่ขู่สู่คนสู่หม่องสู่บอน สบายดียามเช้าๆพี่น้อง พบพ่อกับซ่อง พ่อน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้อง โอ้แจ่มแต่เช้าขนาดเลยมื้อนี้ แดดแต่เช้าๆเลยพี่น้อง สงสัยฝนเบิดแล้วบ่จัก หรือว่าเพิ่นกลับไปชั่วคราวบ่จักเนาะ ตอนนี้ก็ ยังเช้าอยู่พี่น้องประมาณหกโมงเช้า ลงเลี้ยงงัวแล้วพี่ ไอ้คลิปนี้เฮากะสิมา รีวิวข้าวในนาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย เนาะอันนี้หน้า เอื้อยเฮือนใกล้ๆกันนะพี่น้องหน้าต่อกันนะนี่เขาเขาเจ้าออกเลยเด้นี่ โอ้ โอ้มืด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  เขาเพิ่นออกแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าน้ำเฮาน่ะดำ กะเออไล่เลี่ยกันนั่นแหละแต่ว่า เดี๋ยวน้ำเฮาเนี่ย ยังบ่ทันได้ อันนี้อยู่พี่เข้าขึ้นท่อนอันพี่เรามาแล้วได้ฮะ เขาเจ้าสิเมื่อแล้วได้ฮะ น้ำเฮาน่ะได้กล้าน้ำลัง โอ้มามาแต่น้ำผู้เจ้า คู่แฝดคู่แฝด คือกันขนาด ติกี้มาไหม เอ้าปบย่าน หน้าเฮาน่ะเพิ่นไอ้ได้กล้าน้ำหลังเขาเจ้า นี่เฮาเขาเจ้าออกไปเลยเด้นี่ สิก้มมาเลย หลังห่อขาวสลาก ของชุมเพิ่นคือสีไดเกี่ยว เด้ น้องเฮานี่ยัง แต่ว่ากล้าตัวอัน เอามาแต่บ้าน น้ำมงนั่น อยู่ทั้งลุมบนพี่น้องทั้งผายทั้งผู้ เฮาก็สิไปเลาะให้ พาพี่น้องเลาะเบิ่ง ยามเช้าๆ รีวิวให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็สิไปเลี้ยงงัวเลี้ยง หม้อแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะตื่นมาบ่ได้ไปทางใด เลี้ยงงัว สำหรับปีนี้ก็ถือว่า ไคแน่อยู่พี่น้องเขาก็ได้เนาะ ถือว่าไคแน่อยู่ปีนี้ถือว่าบ่ธรรมดาปานใด ไคกว่าปีที่แล้วนะ ซาสังเกตเบิ่งก่อเบิ่งลำ ปีที่แล้วนี่อุ้ยหญ้าเด้พี่น้องนี่แถวนี้ หญ้าหลายหญ้าอันนี้ หญ้าอิหยัง หญ้าหนวดปลาดุกหั้นนะ ปีนี้ไคแน่ปีนี้เนาะ FC เพิ่นก็ขอเข้ามา เพิ่นว่าอยากเบิ่งข้าวในนาบ่าวดาว่าซั่นรีวิวให้เบิ่งแหน่เด้อเพิ่นว่าจัดให้พี่น้อง <coughs> ถ้าแม่นว่าปีนี้เนี่ยฝนมาเรื่อยๆสมมุติว่าเราดำแล้วแล้วก็ฝนมาเรื่อยๆเรื่อยๆบ่ได้ขาดช่วงบ่ได้ถิ่มช่วงนะข้าวน้ำก็สิไคอยู่ปีนี้ อันนี้นาอีลุงนี่นาลุงดอน อันนี้อีหยังพี่น้องเอ๋ยเป็นเดือนเนาะหลังจากที่ดำแล้ว เป็นเดือน ฝนบ่มาหั่นมันก็บ่งามแหล้วข้าวคันแม่นว่าฝนมาเรื่อยๆเรื่อยๆบ่ได้ถิ่มช่วงบ่ได้ปาตอนนะโอ้ข้าวน่ะสิคักกว่านี้อยู่แต่นี่ยังถือว่าถือว่างามอยู่เด้พี่น้องนี่เนาะแถวนี้น่ะงาม แต่ว่าแถวไอ้ทางผู้บ่อนอันซุมเฮาดำน้ำหลังนั่นเด้ทางต่อเถียงพู้นทางผู้ทางข้างหัวเขาเจ้าทางต่อเถียงบ่าวบัวไลนะฟังทางนั้นน่ะบ่เป็นเรื่อง ติดพยาธิช่วงนั้นเด้ที่ว่าเฮาไอ้ให้เพิ่นมาฉีดให้นะเอายามาฉีดนะช่วงนั้น แถวนี้ก็เป็นคือกัน แต่ว่าเฮาให้เพิ่นฉีดให้พัดคือเซาแถวนั้นบัดแถวทางเถียงบ่าวบัวไลทางน่ะหน้าสิบกว่าไร่บ่ขึ้นทางน่ะโอ้จักสิเฮ็ดแนวใดพี่น้องเอ้ยปีหน้าแก้มือใหม่เท่านั้นแหละตะเว็นก็พวมขึ้นเด้พี่น้องเนี่ยข้าวกำลังออกก็มืดแท้พี่น้องกำลังซ่องนี่ดอกเขาเฮานะ ไฮ่นี่ก็แม่นนี่ แต่ว่าไฮ่นี่ดำนำหลังพี่น้องนี่ ไฮ่นี่ดำช่วงพร้อมกันกับฝายโตแคมเถียงบ่าวบัวไลเนาะ ที่ว่าเขยหล้ามาดำซอยมื้อนั้นนะ ฝายเด็กครึ่งครึ่งได้ครึ่งฝายกับไฮ่นาไฮ่นี่แหละมื้อนั้นนะเนาะ กล้ามาแต่นาโมงก็ได้อยู่สามฝายครึ่งกับนาห้าไฮ่นี่แหละไฮ่ที่หนึ่งก็นี่แหละนี่หนึ่งนี่ไฮ่ที่สองนะไฮ่ที่สามสี่ห้าต่อลงไปฮอดกอไผ่นั่นแหละเนาะได้นาห้าไฮ่กับสามฝายครึ่งก็สิว่าสี่ฝายผัดบ่แล้วได้สามฝายครึ่งบัดนั้นน้องเพิ่นยังบ่ออกเลยพี่น้องเอ้ยเนาะกล้าเอามาก็รุ่นรุ่นรุ่นราวคราวเดียวกันแล้วกล้าตาเดียวกันแต่ว่าดำคนละมื้อซื่อๆในหนองสระนี่ผัดดำนำหลังเอ้ยน้าฝายนี่ก็ยังบ่ยังบ่ออกซ้ำนะหรือว่าบ่อนได้งามแล้วมันออกก่อนบ่หรือจั่งใดนี่นะฝายนี่ก็บ่อนงามก็กำลังซ่องน้ำเต็มสระแล้วพู้นเฮาก็ยังบ่ได้ลงไปเช็คเบิ่งจักเลิกจักตื้นส่ำใดแต่ว่าก็สิท่วมหัวยืนมืออยู่ดอกไปมาเบิ่งทางฝายพี่น้องพ่อน้องจิมมี่ใส่เบ็ดคืนนี่ถือให้เพิ่นอยู่บ่บุหรือจั่งใดเฮาว่าสิใส่มื้อนั้นมื้อนี้เลยบ่ได้ใส่วานนี่ก็เลี้ยงงัวมาค่ำก็เลยบ่ได้โอกาสใส่ซ้ำเย้กำลังกำลังซ่องอยู่ทางนาโมงนี่บ่แม่นเขาซุเพิ่นเหลืองแล้วบ่ปานนี้เฮาก็บ่ได้เมือไอ้จักจักมื้อแล้วบุนี่เมือตั้งแต่วันที่หนึ่งพี่น้องตั้งแต่วันเกิดลูกสาวพู้นแหละเนาะแต่แต่พู้นแหละยังบ่ทันได้เมือลำเลยนี่ฟังเบิ่งเพิ่นปิดหมู่บ้านเอ้ยมันเพิ่นเปิดหมู่บ้านพู้นแหละจั่งสิเมือนี่แถวฝายนี่ก็ธรรมดาอยู่บ่อนบ่งามก็บ่งามอีหลีก็มีแต่ว่าภาพรวมๆแล้วปีนี้ถือว่าถือว่าดีกว่าปีที่แล้วอยู่ซาเบิ่งไอ้ต้นข้าวซาเบิ่งต้นเบิ่งกกเบิ่งกอเบิ่งลำนี่นะแต่ว่าผลผลิตนี่จักสิส่ำใดแหละนี่กำลังออกผลผลิตผลที่ได้รับนี่จักสิส่ำใด แต่ว่าเบิ่งต้นเบิ่งกอเบิ่งกกเบิ่งลำเพิ่นนี่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่พี่น้องเอ้ย ปีที่แล้วนี่เนาะแถวนี่ เดี๋ยวถึงซึ่งเสาเฮือนเขาเจ้ามานี่แถวนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยหญ้า หญ้าลีรอได้ ปีนี้ภาษาถูว่า เขาก็ พอเบิ่งพี่น้องเอ้ย โอ้นกตัวโนกไอ้เคยปลอมมันก็มาแต่ยามเบ็ดบ่พุ่น แวบแวบแวบอยู่ไกลๆพุ่น ถือว่าใครแน่อยู่ปีนี้ เนาะ สิบ่ ได้ลื่นเก่าเนี่ยบ่ ปีที่แล้วได้ร้อยเศร้าพี่น้องได้ร้อยเศร้ากระสอบ ร้อยเศร้ากระสอบกระสอบกับกระสอบสามกระถังเนี่ยสามกระถังขาวนะ กระถังละสิบแปดสิบเก้าลิตรนะกระถังสีนะ เนี่ย แถวเทิงนะโอ้ยบ่อยากเว้าพี่น้องเอ้ยทางต่อหัวเทียงเบาบ่ไล่นะ เฮาสิบ่ได้ไปรีวิวให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า บ่อยากงามปานใดแถวนะ ในเรื่องแถวนี้แหละเป็นย้อนเฮาอัน เอาหัวลงมาผูกใส่แน่ประจักจังว่าสิงามๆแน่สงสัยอยู่พี่น้องเนาะคันได้ผลก็ ปีสิมาก็สิลงมาผูกไว้ตั้งแต่ เกี่ยวข้าวแล้วเลยแหละเนาะสิบ่เอาขึ้นผูกอยู่เทิงเลยปีนี้ คิดไว้ว่า ว่าสิบ่ขึ้นผูกอยู่เทิงเลย แต่ว่าให้ได้เฮาผูกใส่ก็ เดี๋ยวเบิ่งก็คือไข่แน่อยู่ได้ ให้ได้บ่ผูกก็คือว่าบ่อยากงาม เนาะก็ที่มีมีไอ้มีส่วนอยู่ เฮ็ดให้ข้าวเฮางามนะ ปีนี้ก็สิว่าสิผูกใส่ให้หน้าแบบเต็มสูบเลยปีที่แล้วก็ได้เอาผูกอยู่เทิงแน่ไว้ผูกอยู่ให้หน้าแน่เนาะเครื่องๆแหละปีที่แล้วเนี่ย ส่วนหลายก็สิแม่นผูกอยู่ทางให้หน้านี่แหละปีที่แล้วนะก็ได้หลายให้เติบ เขาก็เออคือคือใครแน่อยู่ เนาะก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเนี่ย กำลังออก ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขุสุคนสุหมองสุบอล ที่ติดตามที่เขามาเบิ่งที่เขามาชมก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อเนาะเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮาเป็นกำลังใจให้เฮาพี่น้องเฮาก็จังสิได้มี แฮงมีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่ให้น้อง ได้เบิ่งได้ชมนำกัน ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหล้วพี่น้อง ไปเลี้ยงงัวแล้วบัดนี้ ขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องสู่ผู้สู่คนสู่หมองสู่บอลที่ติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี